กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมุสลิมและ เอ่อเอ่อ อะไรวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยผู้เชี่ยนี่อะไรเนี่ยอนุสาวรีย์กระโปรงหมาเหรอเอ้ยไม่เอาไม่ต้องมาอนุสาวรีย์กระโปรงหมาแถวนี้
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องแหลกนิดนึงนะครับก็วันนี้กลับมาใน Survival Series อี พี ที่เจ็ดนะครับผมวันนี้ก็เอามากับเอ่อน้องใหม่หัดขายของนะครับผมเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับผม ขายเอ่อ ปลาสลิดทอดนะครับผมจังหวะนี้ก็ไม่ขายปลาสลิดแม่งนะครับมาฟันไก่ขายแทนนะครับผมแล้วก็เอาเอ้ยเอ้ยมาตีมาตี มาตี มาตีทำไมมาตีทำไมมาตีทำไมเออ
รับน้องรับ
เออมาครับก็อยู่นี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนเดิมนะครับเตียงแรก
เอาอย่าตีดินี่เนี่ยตีเหรอ
เตียงโด เตียงน้องอยู่ไหนครับเตียงโดอยู่ไหนเตียงโดอยู่ไหน
ตีโดเหรอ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 
แอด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 
นี่เนี่ยสู้ตีโดทำไม
แล้วเตียงโดอยู่ไหนอ๋อเตียงโดอยู่นี่มามานอนกันก่อนครับ
จะตีโดนะเดี๋ยวไม่มีข้าวกิน
ก่อนวันนี้ ก่อนเอ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนนะครับเดี๋ยวพี่บอกก็คือก่อนอื่นเลยวันนี้
กิน
ที่เรากลับมาถ่ายช้าหน่อยนะครับเพราะว่า
เอาดู
เอ่อด้วยความที่โรงเรียนเปิดนะครับก็เลยไม่มีเวลามาลงคลิปเลยเพราะแม่อีอีนโมตัสสะอวัยวะใหญ่โตนะครับที่เป็นทีมงานของผมนะครับผมเอ้ยติดเลทติดเลท
<laughs>
เดี๋ยวติดเหลืองแน่เลยว่ะแต่ว่าไม่รู้จะตัดคลิปยังไงนะครับผมก็
ไม่นอนนะครับคุณ
เออเขาก็นอนเร็วครับด้วยความที่นอนเร็วเพราะฉะนั้นเขาก็เลย
นอนแล้ว
แบบ
มืดแล้ว
ค่อนข้างก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลามานอนมันไม่ใช่มานอนสิครับไม่มีไม่ค่อยมีเวลามาแบบมาแค่เกมร่วมกับผมครับผมโดยเฉพาะน้องเขานะครับผมแม่แม่เฮ้ย
ไม่นอนนานเลย
ดู
จะมาหัวเราะอะไรเนี่ย โอ้ไม่ได้ในสคริปต์แล้วเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่ในสคริปต์
โอ้ย
คัดคัดคัดไอ้คัดไม่ได้ด้วยไอ้ช่างเหอะ โอ้โหมา
ไปลงเหมืองเหมือนเดิม วันนี้เราก็
นะครับผม
วัน
จะไป
ก็ตามที
นี้เราจะมา
ลงเหมือง
่น้องเขาบอกครับ
ลงเหมือง
แล้วเหมือนตามเดิมครับแต่ว่า อี พี นี้อาจจะแบบหานิดหนึ่งไม่มีดราม่าเหมือน อี พี ก่อนนะครับผมรับรองว่า อี พี นี้ติดเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเอ้ยไม่ใช
เอาวันนี้ลงเหมืองเหร่อ
ลงเหมืองลงเหมืองลงเหมืองต่อต้องหาเพชรมากกว่านี้แล้วว่าเพชรมันไม่พอมีแค่นี้
โอ
เหมือน้ เหมือนแค่มีขี้ขี้หอยอันนึงเองอะ
เออ
เดี๋ยวไปก่อนน่ะ
นายบอกวันนี้จะหาหมู่บ้านเอ
นะครับเดี๋ยวเตรียมลงไปนะครับผม
บี ซี ไง
โอ้ครับ
ไหนพี่นายบอกว่าจะไปหาหมู่บ้าน เอ บี ซี
พี่ยังไม่ได้บอกเลย
เอ็น พีซีไม่ใช่ เอบี
จะ
ซี
ถ้าจะไปหาก็ไปหาก่อนได้นะครับก็จะไปหาไอ
โลไปก่อน
อะไรเอ็นซี พี เอ็น ซี ที อะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ระเบิด เอ พีซี
ก็ได้นะ จะอยู่ในอยู่ไหนกันเนี่ย
พี่นายมาในถ้ำนี้ อยู่
นี่นี่โดไปไหน
อ๋อ
เดี๋ยวลงเหมือง เนี่ยเหมืองเนี่ย
ลงเหมืองก่อนก็ได้แล้วก็แล้วก่อนจะจบคลิปก็ค่อยไปหาหมู่บ้านเอ็น
ซึ่งตอนนี้เราจะหาหมู่บ้านเอ็นพี ซีแล้วนะครับ
พี ซี ก็ได้ ทำอะไรเนี่ย
อ้าว
เอางี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันก่อนแล้วค่อยไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จะไปหากันทำไมจะไปปล้น
เงียบๆก่อน
จะไปปล้นสะดมเขาแล้วไงยิ่งโควิดอยู่ด้วย จนจับตายหาพอดี
ใช่
อ่า
เพื่อหยุดหน้านี่คือการปล้น
แล้วว่าลงเหมืองเราจะไปเล่นนอกรอบ
เฮ้ยมามามาอะไรมาอะไร
หรือ ว่าเราเดินลงเอาตีดูทำไมเนี่ยดูยังไม่ได้ทำเลยนี่
เอ็งเอ็งเอ็งตีพี่ก่อนอ่ะ
ใครตีโด
โอ้ทีมงานกวนตีนอ่ะ
เอา ดูตีไม่
เฮ้ยมาเฮ้ย
เอา ตีเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกรอบค้างกรอบ
โอ้ยจะ
พี่โมตีพี่โม
ค้างสู้เขาไม่ได้นะ ก็ก่อนอื่นนะก็พวกีเราลงเหมืองกันก่อนเฮ้ยจะลงเหมือง
พี่โมต
โอ้จะเป็นวันนี้เป็นเป็นอะไรกันวะเนี่ยทำไมไม่เป็นอะไรกันน่ะฮะ เออไม่ไปลงเหมืองแล้วเหมือง
อ่า
ชอบเล่น
มันอยู่ตรงไหนจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน นี่ปะ
แต่โดยจำได้นะ
เออ
เก็บของแป๊บนึง
อยู่ฝั่งหนึ่งนี่ไงพี่เหมืองเนี่ย
จำได้ จำไม่ได้แต่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ยมาเร็วมาเร็วพี่เล่นไวพี่เล่นไว
เนี่ยพี่โมเหมือง
เฮ้ยลงเหมือง
พี่
ทีม
นี่เหมือง
โอ้
งาน
อยู่
ยใจเย็นดิรีบรีบไปไหน
มาดูเจอเหมืองแล้ว
บอกให้ลงเหมืองไง อีอีโมจัง อี
มาแล้ว
โมจิศูนย์ศูนย์สองมาเร็ว
อ๋อเอาไปก็ไปเอาไป ไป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 
มาแล้วหิวข้าวขอกินข้าวก่อน
ไอฮาโมจิศูนย์สองนี่ จะไปกินไก่ได้ไงฮา มาครับก็มาลงต่อกันเลยนะครับ
พี่นายจะลงถ้ำเดิมทำไม
ไม่เราต้องขุดให้มันแบบละเอียดอะเราต้องขุดให้มันละเอียด
ไม่ มันต่อต่อไปที่อื่นได้อย่ารีบ
พี่โมไปทางนี้
เราก็ต้องดูให้หมดก่อน
เนี่ยมาทางนี้
อันไหนที่เรายังไม่ขุดเราก็ขุด
ตามโดมา
แต่เราไม่รู้ผมไม่รู้วิธีการเปิดไอ้นี่อะดิเปิดไอ้พิกัดมันเปิดตรงไหนวะใครเปิดได้สอนผมด้วยนะ
เอา ตาม
โอเคเรามาลงไปข้างล่างเหมือนเดิม
พี่โมเนี่ยลงเนี่ย โอ้โหพี่
เฮ้ย
เล็กเกิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมีเสียงซอมบี้
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่ทัน
ก็ตี
จะบอกว่าตรงนี้มีสปาวอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อสปาวอ๋อไม่ใช่สปาวดิ
ตีก็ตกไปเลย
เออมาเดี๋ยวขุด
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเจอฐานแล้วคุณเลย
ขุดฐาน
สำรวจอีกทางนึงทางนี้
อาโดขุดฐานไปนะเดี๋ยวพี่จะขึ้น
เอ้า
เดี๋ยวปล่อยยูโดทิ้งยูโดไว้ข้างล่างเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นไม่ไม่ทิ้งเราไม่เราเพื่อนไม่ทิ้งกันเดี๋ยวแล้วเราไปได้ขนแกะสีน้ำตาลมาจากไหนวะ
ดูก็มีนะ เอาแกมาจับสิ
สงสัยลืมไปว่าค่าแกะค่าแกะสีน้ำตาลมา เออไม่ได้เตรียมอะไรลงมาเลยแต่ว่าช่างเหอะมา
อืม
เอานี่อุดก่อนโอเคน้ำจะได้เดินง่ายๆ
พี่โมเราเจอทาง
มีสองทางอ่ะเอ้ยโดมานี่ก่อน
ไม่
พี่โมจะเจอทางตรงนี้
โดตามพวกเรามาก่อน เฮ้ยอย่าออกจากทางดิมานี่ก่อน
อยู่ไหน
มานี่มานี่พี่อยู่นี่
หาไม่เจอ
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
อย่าเอฟ เค ดินะโม
อยู
ซอมบี้อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
่ข้างบนเหรอพี่
เฮ้ยเราเล่นเราเล่นได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆอ่ะน่าอยู่แถวเนี้ย
อืม
พี่นายพี่นายอยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละ
พี่พี่นายมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนนี่ก่อนโอเคไปไหน
โอ้มันเชื่อมกันนี่หว่า
มานี่ก่อน
เนี่ยตรงนี้ไม่เชื่อมกัน
ไปไหน
มานี่ตามมาด้วยสถาน ตามมา นี่เนี่ยฐานโคตรเยอะเลย
ตรงนี้ก็มีเหล็กนะเนี่ย
เนี่ยพี่โมด
ทานอ๋อ
ู
ตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจนี่หว่า เออ ขอบคุณขอบคุณ ลงไปทางนี้เลย
พี่ไม่ปักไฟก่อนนะพี่
เหล็ก
เราต้องหาเราต้องเราต้องลงไปดีกว่าขึ้นโอ้โหเหล็กเต็มเลยยังไม่ได้ขุดเลยเนี่ย
เออเหล็ก เหล็กเยอะเลยให้มีลาวาข้างล่างด้วย
เฮ้ยเจอ คลิป
มาขุดเหล็กขุดเหล็ก
นี่ไงเจอเหล็กแล้วขุดก่อน
มาครับผมวันนี้ก็นอนดึกได้ตามเดิมไม่รู้จะนอนดึกได้หรือเปล่านะ
โอ้ยขุด ขุดเลยขุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสำรวจให้กัน
พี่โมไปสำรวจ
คลิปนี้อาจจะเป็นอีพีสั้นท่านนะครับผมเพราะว่า
พี่โมมาช่วยเราขุด
ช่วงนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนนะจะขึ้นมหนึ่งแล้วนะครับผมเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
เอาจบคลิปแล้วเหรอ
หมายถึงว่า ยังไม่รู้ไงว่าจะจบตอนไหนเห็นบอกจะนอนสามทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ
โอ้ ย
นับ
เดินระวังระวังด้วยเด้อ
โอ้ไม่มีใครมาหาโดเลย ดูไม่มีไฟ
โอ้ย เฮ้ยแล้ววะ เมื่อกี้เสียงพนักงานฟู้ดแพนด้าอยู่แล้วนะครับผมมีคนแบบ
อุ้ยเจอเหล็กอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเหล็ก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 
เขาเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับผม
อุ้ยเหล็กเหล็กโอ้เหล็ก ระวังระวัง ปรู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 ปร
ไอ้นี่นี่ใช่ไอหีบเหล็กใช่ไหมู
เออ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 
เออ
กำลังไปหาเพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย โดนทับโดนทับ
เฮ้ยมีทางลงต่ออีกแล้วเหรอ
เพื่อนกำลังไปหาเพื่อน
เนี่ยเหล็กเต็มเลยอะ
ท็อตหมดแล้วเหรอวะ
ครูฐาน
โอ้ท็อตหมดไวโคตรโคตร
อุ้ย redstone เดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมของเลย แต่ว่านี่เรามาสำรวจแล้วเรามาเรามาทำอะไรเนี่ยบอกจะมาขุดเราไม่ขุดอะไรเลยเนี่ยขุดแต่ถ่านกันเหล็กอะไรสักอย่าง
เนี่ยเราขุดมาแล้วในเหล็กเนี่ย นี่มาอุ้ยลาวาไม่เป็นไร
โอ้ตรงนี้ไม่มีอะไร
เจอเหล็กเจอเหล็ก
พี่ลาวาดูเนี่ย
โอ้เจ็บปาก
พี่เจอถ่านเยอะเลยข้างล่างนี้
แล้ว เฮ้ยมี redstone ด้วย คุยหิวแล้วหิวแล้ว
เก็บเลย
ได้ยินเสียงแมงมุมอ่ะ
ดูแลแมงมุมมันอยู่ไหนพี่ มันมีสองทางอ่ะ
ไม่พี่ไม่รู้แต่พี่ได้ยินเหมือนมาจากข้างบนหรือเปล่า
ระวังระวัง
เนี่ยมันอยู่ทางเนี่ยกับพี่โมมันอยู่สองทางเนี่ยมันเชื่อมกันอ่ะ
เห็นแต่ค้างคาว เออ
อุ้ย
มี redstone ด้านนู้นด้วย
ลืมเอาอันนี้มาว่ะ
พี่โม
เอาอะไร
นู่น
ที่ขุด เพชรมา
เอา
พี่นายดูฝั่งนู้นดิ
เอามาขุด obsidian ไงลืม
เออช่างเหอะช่างเหอะ ค่อยกลับขึ้นไปเอา
พี่นายจะเจอ
อี
จะเจอทองด้วย พี่นายจะเจอทอง
เออ พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อนเดิน
ไปเลยพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนว่าพี่จะไปทางนู้นยังไง เอาขุดทางนี้ไปก็ได้นี่หว่า
ก็นี่ไงทาง
เฮ้ยอย่าขวางอย่าขวางโม
โอ้ยเกือบตกเกือบตก
เออ
โดใจเย็นใจเย็น
จะตายเพราะไอจะตายจะตายหากันทักทีเพราะไอ้โมเนี่ยแหละ
โอ้
โทษโทษโทษ
เฮ้ย
เกือบตกลาวาแล้วเมื่อกี้
อุดน้ำ อุดน้ำเรียบร้อย
เฮ้ยเจอค้างคาวด้วย
ใช่ไงโอ้ย obsidian ว่ะ
อุดลาวาไม่อุดนะ
ไม่ต้องอุดไม่ต้องอุดทำเป็นทางไว้
ไหน
เดี๋ยวเพื่อไอ้เอ้ยเจอทองเจอทองเดี๋ยวไม่ต้องขุดเดี๋ยวพี่ขุดเอง
ตรงนี้ตันแล้วตรงนี้ตันแล้ว
ขุดไว้งั้นแหละ
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
ไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวเจอ
ทำมาทำได้อยู่แต่ทำของทองได้อยู่แต่ว่าของทองไม่มีประโยชน์โอ้ยตอนนี้เหมือนจะมาชั้นเห็น bedrock กันนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเจอทองลงมาเอา ไม่นอนห้องโด นอนไม่ได้ พ่อทำอ่ะ
ตันแล้วตันแล้วโดตันแล้ว
มีอีกทางหนึ่งพี่โม
ตันแล้วโอ้ยเดี๋ยว
มันมีอีกทางนึงอยู่ตรงนี้
โอ้ ยเอา
redstone พวกเองไม่คิดจะขุดเหรอเออ จังหวะนี้มีการโต้เถียงครับ
ขุด
โดอย่ามาแย่งโดอย่ามาแย่ง
มีการ มีการมาเซ็นสัญญานักเตะกันนะครับผมจังหวะนี้
ช่วยกันขุด โอ้โหหูฟังหลุดเลยเนี่ย
อุ้ยเกือบหลุดเกือบตกนะเกือบตกลาวาตายหาแล้วเนี่ย
สโตนโคตรเยอะ
อืม
มาขุดถ่านเฮ้ยถ่านเยอะว่ะข้างบนมีถ่านไม่ต้องมองข้างบนด้วยเนี่ยเผื่อข้างบนมีพงมีเพชรหรือมีอะไร อุ้ยกาเวลล่วง
พี่โมหรือว่าจะไปทางตรงนี้
ไปทางเดียวกันนี่แหละมาโดเป็นนะคือข้างบน ก็ขุดข้างบนนะข้างบนโอ้โหฐานเยอะโดมาขุดเลย
โอ้ไม่ไม่ช่วยกันขุดเลยเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีทางตรงนี้มีทางไปตรงนี้กัน
โอ้ยมันไปข้างบน
โอ้ทางมันเยอะจังวะ
ไม่แค่เล่นห้องนี้ ให้มันเย็นก่อน
นี่ทางนี้ทางนี้ข้างบน
<laughs> ขุดแย่งขุดแย่งขุด
โดยชอบเย็นๆอีก
โอ้มันเชื่อมต่อกันหมดโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครขึ้นมาดูกันหน่อยแล้วข้างบนนี้มันมีอ๋อเห็นโมไปแล้ว โดรีบตามขึ้นมา หืมใหญ่ชี่ย่อย
อือหือ
โอ้ยใหญ่จริงว่ะ
อือ หือ
ใหญ่และยาว
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
อยู่ข้างบนกันใช่ไหมครับเนี่ย
อยู่ข้างบนกันหมดเลย
อะไรกันเนี่ย
โดมาเลย
พี่โมพี่โมไปยังไงข้างบน
เอาก็ปีนมาเลย
ปีนไป วิน ติดเอ้ย
กินเข้าไป
เฮ้ย เจอเหล็กอีกแล้ว
เจอเหล็ก
เราขุด
เจอ
เหมือนกัน
ให้
เหล็กขุดเลยเจอเหล็กขุด
ทำที่ขุดเหล็กเยอะ
เจออะไรก็ขุดอ่ะ
อุ้ยมันทะลุนี่ว่ะ
ๆพัง
เฮ้ย
ทะลุกัน
อุ้ยพี่โม
ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ไปไหนนะครับที่เราบอกว่าจะไป Nether กันนี่ก็ อือหืออีกยาวไกลอ่ะ
เราลืมเอาที่ขุดเพชรมานะครับ ถ้าเอามาน่าจะได้ไป
นั่น
อี พี หน้าแน่นอน
นั่นแหละ เออ ก็ อี พีนี้ก็ไอ้นี่ไปก่อนอีพีหน้าก็เราไปขุด
อยากจบอีพีแล้วแหละ
obsidian แล้วก็ค่อยมาทำ ก็เห็นที่เห็นที่มาของน้ำแล้ว
น่าจะยังไม่จบอีพีง่ายๆหรอก
แม่ไอเนี่ยในไมค์ครับ โทรศัพท์มันเอาทอสปักน้ำไม่ได้
พี่โมมืดยัง
อืม
เอ้ย ตรงนี้มันเยอะจังวะ
โคตรใหญ่เลย ถ้าเราขุดนี่มันแบบ อือหือ รวยเละเลย
เฮ้ย ข้างบนมีเสียง
จะรวยเป็นป่าเลยแหละเนี่ยดูดิดูถะเดะตกอีกแล้ว พี่โมดูเจอพ่อมด
ใครโยนอะไรวะ แม่มด ไม่ใช่
เออช่วย
โน
พ่อมด
ด้วย พิษ เอ้ยเราจะตายแล้ว
เออ โนอย่าถอยโนถอย
ตีมาเลย ตีมาเลย เออ จะใช้ยายาดมเหรอ ยาดมตาโปเซียช่วยแกไม่ได้เลยเว้ย
พี่โมทำไมพิษพ่อมดมันแรงจังอะ
ก็มันเป็นพอยซันสองไง
ดูดิ
เอายาไปกินไป
มันเป็นยาพิษสองไง
ยาไปกินไป
โอ้ ของจะเต็มแล้ว เอ้ย ได้แอปเปิลทองมาด้วย
โอเค
อ๋อ ลืม ลืมเก็บ
มีการ
อี พี ที่แล้ว
โอเค
โอ้โห ได้ยาเพิ่มกำลังมา
เราไปเอายามาจากไหนอะ
เครื่องดื่มชูกำลังตาสปอนเซอร์เอื้อล่วง
แม่มดไง
ฮะ
เฮ้ย
ล่วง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 
โมอยู่ไหนวะ
แหละล่วงอีกแล้วโอ้โห หรือว่ามันเป็นผ่านด่านเลยพี่
เฮ้ยตรงนี้ก็
มันมันพี่มอนนี่เรามาเล่นผ่านด่านกันหรือ
อุ้ย
หรือว่าเรามาเล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นไอเนี่ยที่เก็บเหรียญน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
ตกลงมา
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
แหละเอา โห
ตกลงมาจาก
รีสอร์ท
สวรรค์ชั้นเจ็ด
โอ้โห สวรรค์ชั้นเจ็ด สวรรค์ชั้นเจ็ดนี่มึงนี่ บุญบารมีเยอะนะ ถึงจะไปไปเนี่ย สวรรค์ชั้นสองนี่ยังไปไม่ได้เลย
อืม
ชั้นหนึ่งก็ว่ายากแล้ว เอ้ย เออ เอาไปเลย เอาไปเลย ถ้าจะแย่งก็แย่งไปเลย ไม่บอกพี่สักคำเลยนะว่าจะเอาอะ กินเข้าไป
เจออะไรขุดได้หมดแหละ เอายูโรตกอีก
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
เอาแล้วมาขุดทำไม ผมมันก็ไปไม่ได้ทั้งคู่อะตอนนี้
อ่ะข้างบนไม่มีอะไรเหรอ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ก็ทางเชื่อมทางเดียวกันนี่หว่า โล่มันก็บังหน้าเหมือนกันนะ แต่ว่าโล่มันช่วยป้องกันอะไรได้อยู่
โอ้ยโดนมาแกล้งทำไม
พ่อมดบ้าเลยวะพ่อแม่มดบ้าเลยวะมาอยู่ในถ้ำเนี่ย โอ้ทาน โอ้ โด โด มาหามาดิ ข้างหลังอ่ะ ฐานเพียบเลย
ยูโดไปเอาถ่าน
ผ่านไหนพี่โมอยู่ข้างล่าง
ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังพี่
ได้
ข้างหลังพี่อ่ะ ฐานเพียบเลย
โนข้างหลังข้างหลัง
นั่นนั่นอ่ะ
หลังอะไร
โอ้
รวยฐานนะไม่รวยเพชรอ่ะ ไม่มีเพชรสักก้อนเลยตอนเนี้ย
ขุดช่วย
อ่ะขุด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 ช่วยกันขุดช่วยกัน
เอื้อล่วง
ไฟหน่อยมองไม่เห็น
เวรกรรมแล้ว
อ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเว้ยมันมีถ้ำอยู่ข้างล่างอีกถ้ำหนึ่งอะ
ถ้าไปขาย
อ่ะจริงดิ
ถ้ำมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่อีกเหรอ
ถ้ำมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
เล่นนอกรอบก็ไม่หมดอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เล่นถึงตีหนึ่งเลยไหม
ไม่พ่อให้นอนสามทุ่มครึ่ง อืม
เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
เฮ้ยมาช่วยเราขุดเลย
ไอ้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนายไปช่วยโดขุดตรงนั้นแล้วขุดตรงนี้
มาปักไฟให้ด้วย
เดี๋ยวพี่ค่อยปัก พี่ของขุดเฮ้ยข้างบนมีเฮ้ยเหมืองมันจะเยอะเลย ยักษ์หนาวะเนี่ย
มาปักไฟให้หน่อย
เดี๋ยวดิพี่ปักให้พี่เขาปักตรงนี้ก่อน ข้างบนมีเหมืองอ่ะ สั้นๆหรือเปล่าวะใช่
จังหวะนี้แหละ เรารวยแล้ว ว่ารวยยับ รวยยับกันเลย
รวยยับรวยยับครับรวยยับครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่ขุดตรงนี้ให้
โมเราคิดว่าเราน่าจะเป็นพระเจ้าได้แล้ว
พระเจ้าพระเจ้ารวยฐานน่ะ
เราคิดอะ
เออ
พี่นายเราเป็นพระเจ้า เราอย่ายอมแพ้
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รวยฐานไงคือ
เพราะเราเป็นพระเจ้า
อืม
พระเจ้ามีหิมะ
สิบหกนาทีแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่อยากจบคลิปเลยเฮ้ยข้างล่างเราจะลองลองลงไปดูแป๊บสักแป๊บไหม สักแป๊บก็ยังดี
เออเออฮะอ่าฮะ
พี่โมคิดว่าเอาไปขายได้ได้กี่บาท
เขารับซื้อถ่านเนี่ยเหรอพี่ไม่เคยเจอใครรับซื้อถ่านเลยนะสมัยเนี้ย
อืม ตั้งแต่เขาขายถ่านเอาไปเออ กินอะไรอะหมูกระทะ
เออถ่านที่แบบเขาไปกินพวก
ตอนนี้
หมูย่างพวกปิ้งย่างอะ
เรา ไป นี่
เฮ้ยเจอลาปิสว่ะเจอลาปิส
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กับพี่นายแล้ว
ลาปุดปิดอ่ะ ต้อง ครับไอ้นี่เพิ่มครับไม้ stick เพิ่มแล้วก็ครับท็อตเยอะๆเลยครับให้หมด
โอ้ เจ๊โอ้เย่โอ้เย่เย่
มี lapis แถวนี้แสดงว่าตรงนี้มีลาวาใช่
เก็บเธอไว้อยู่
ลาวา
มีเพชรไหมวะไม่มีเลย
เวลาเราอยู่ดีอะไรไม่ดี
อ
เฮ้ยมีอีกเหรอื
ม
ไปเลยเดี๋ยวเราขุด lapis เอง
อืม ลาปิดอะไรคือลาปิด
ลาปุดปิดอ่ะ
นะเธอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรเจอเพชรเหรอ
อ๋ออ๋อตกใจตกใจหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจตกใจ ตกใจที่ขุดหาย นี่มันเชื่อมกันโอเค
เวลเราก็เยอะเหมือนกันนะเลเวลพวกเรานี่เอาไปฟาร์มไม่นี่ได้เลยนะเอาไปทำที่ enchant ได้เลยเนี่ย แต่ stone ก็ไม่ขุดกันในพวกนี้เนี่ย
เราเลเวล ยี่สิบสองอุ้ยทันทันไม่
ทางนี้
เราสิบเจ็ดอ่ะยูโดเท่าไหร่เลเวลอ่ะ
ทันไม่ทัน
โอ้ไม่มีใครมาปักไฟเลย ทุกคน
เดี๋ยวพี่ลงไปปัก
ยูโดเลเวลแปด
โหโดเลเวลแปด เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่าเล่นเล่นมันเล่นดีนะมันเล่นมาไกลถึงขนาดเนี้ย
โอ้โหเหล็กเหล็กโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงสลามว่ะ ได้ยินเสียงสลาม
รวยแล้วจังหวะ
สลามแปลว่าเรามาต่ำแล้วนะเรามีโอกาสเจอเพชรนะเนี่ย
จริงเหรอพี่บัว
อ๋อถ้าเป็นสลามก็ต่ำมากนะ แล้วต้องขุดลงไปจะเจอ bedrock
โอ้ไม่เอาเหอะสลามนี่ ไม่ไม่ได้หมายถึงกลัวสลามนะหมายถึงว่า แบบ มันตรงนี้มันต้องเจอเพชรแล้วอะอย่างน้อย
จริงอ่ะเราแบบ ปรับแบบไม่เอาชีวิตรอดแล้วเราก็มาปักไฟให้หมด
redstone อีกนะ
โอ้ยโทษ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 
อุ้ย
ไฟไฟ
รู้สึกว่าแถวนี้มีสลามสลามอยู่ข้างบนหรือเปล่า
โอ้ยถอยนะคุณนี่เดี๋ยวมันติดไฟไม่ได้
เราจะไม่แย่งไม่ขุดทำไมด้วยอย่าเอาที่ขุดขุด gravel ดิ
ต้องมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไป
อ้าว
มาขุด redstone ไง โนอะไรไม่ต้องมาขุดถ่านงั้นแต่มัน อย่าโลภมากเพราะว่าเรามีถ่านเยอะเกินไปแล้ว
จะจะขุดทาน
ไม่ต้องขุดแล้วตรงนั้นมันเป็นลาวาแล้ว
ไปเอานี่
เออ
ถ่านตรงนี้ก็มีเยอะแยะไม่ขุด
เฮ้ยเดี๋ยว โมมาคุ้มกันหน่อยสิมาอยู่ข้างหลังดิมาตามเรามา เราจะไปข้างหน้าเนี่ยเผื่อข้างหน้ามีอะไรเนี่ยมันมืดๆอ่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
มาตรงเราอ่ะมาตรงเราอ่ะเดี๋ยวเก็บเหล็กก่อน มานี่มานี่เร็ว
ถอยถอยไปข้างในอีกไหม
เนี่ยกองหน้ากับผู้รักษาประตูอ๋อไม่มีอะไรหรือเปล่าวะโอ้ยมีข้างบนอีก
ลุยลุย เหล็กเหล็กครับเหล็กโคตรเยอะเลย
โอ้ โห
ตันแล้ว
แต่ไม่พอเนี่ยมีแต่เหล็กเนี่ยไม่มีเพชรเลย ตะลุยตะลุยเหมืองกับตะลุยเหมืองกับ ไอไอปุนปุนดักเหล็กเอ้ยไม่ใช่ปุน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 มาคนละคน ไอเนี่ย เอออะไรเขาตั้งตั้งชื่อนะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดี หืมเรื่องนี้มีอะไร
ชื่อชื่อคลิปอ่ะรวยเหล็กแล้วครับพี่น้อง
<laughs> เออ ไม่ใช่สลามมันอยู่ในลาวานะเฮ้ย
ที่ช่องตอนนี้
อยู่ได้อะ
รวยสายเจริญ รวยเกิน
รวยแต่ถ่านเนี่ยตอนเนี้ย
เจตรงพี่วอเดคือว่าหาทางขึ้นก่อนดีกว่า
ไม่รวยอะไรรวยถ่านเนี่ยเฮ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว
มามาอยู่อุ้ยทองทองนี่ขุดไป
ต้องหาทางขึ้นก่อนนะ
เอ้าล่วง กลับเพิ่มไปใหม่
โอ้ลาวา อืมอืม
ลาปิส ลาปาลาลี
พี่โมขึ้นเถอะ ห้องนี้ไม่ค่อยดี
โอ้ย ทำไมอาหารมันหมดไปยังวะ อุ้ย โดนไหม เดี๋ยวมีอาหารไหมเนี่ย โอ้มีแต่ของดิบอ่ะ
เดี๋ยวคือว่าไม่ขึ้นนะ พี่โมเดี๋ยวคือว่า
พี่ก็หินเยอะเนี่ยเดี๋ยวแต่พี่ไม่มีไม้ใช่ไหม
ขึ้นไปนะ พี่โมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเอาไม้ไปครับแป๊บนึงรอเดี๋ยวมาอยู่ตรงพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะทำเตาหินแป๊บนึงเตาอบอ่ะพี่จะทำให้พี่ทำที่คราฟก่อนแล้วก็
ขึ้นไปข้างบนเถอะ ไม่น่ารู้
พี่จะทำ
เอาดูตาย
เอาเนี่ย
เออตายตรงไหนตายตรงไหน
ดู
ตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ดูตายดูตายเพราะตกจากที่สูงอ่ะ
ตรงข้างบนอ่ะ
เอาโดนตายเพราะตัวอยู่ที่สูง
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
ตรงไหนอะ ตรงไหน นายอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่นู่นเลย
ใช่จะตายตรงที่นายตรงนั้นแหละ
ฮะ ใช่เหรอ
ขึ้นไปไงวะเนี่ย
ทางพี่ไม่มีอะไรตกกันนะ หรือว่าข้างๆเราวะ
เออมีของวะเนี่ย
มี มีถ่านหลายอันเลย
เฮ้ย มีที่ขุดเหล็กใช่ไหม
ใช่
พี่ก่อด้วย เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ พี่เห็นเลยนะแถวเนี้ย
ไม่ว่าเราดกกดไปเกิดที่บ้านนะ
เออเออโอเคโอเค
แล้วเพื่อนมาเอาของมาให้ด้วย
เอาแล้วมันอยู่ตรงไหน
เคยเกิดที่บ้าน
แล้วมันจะเอากลับไปครบไหมล่ะ มันเอากลับมาจะครบเหรอ มันเยอะจะตายห่า แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ยังแรกหาของยังไม่เจอเลย อ้าว
เอ้าเรามาอยู่เมื่อกี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วเราก็ตาย
จะตายก็แล้วมันจะตาย
สงสัยมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ยัง ไม่รู้ดิ
เห็นมันมันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ตายอ่ะ ขุดดิแถวนี้มีอะไรเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาอีกแล้วโอ้ บ้าวะเนี่ย
โอ้โห
มันเกิดใกล้พวก
โอ้ของหายหมดเลย
ดูตายตรงไหนไปเอาของดี ไหน ตายตรงไหน
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย ขึ้นไปข้างบน
ไหน
อยู่ข้างบนอ่ะ ตรงนี้มันมีแม่มดอะ
อะ
ตรงแม่มดอะ
ตอนนี้ก็ตันแล้วไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ อ๋อ ตรงไกลนั่นเลย ตรงไกลๆเลย
ดูไม่เห็นตรงแม่มดเหรอ
โอ้โหแปลว่าดูอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่
อันนี้ไม่มาอยู่แล้วตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
อยู่ตรงใส่วะ
โอ้ตีทำไม
ก็บอกกันตันแล้วไม่เชื่อฟัง
อยู่ตรงไหนวะ
หา
ฮะ อะไรวะอ๋อ
เอ้ยพี่
เอ๊ะบอกว่าตันแล้ว
ก้อนหิน
โอเคเรามาดูทาง
แอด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  ต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว
ที่ขุดอยู่
ไปหาพี่นายก็ได้
ตรงไหนวะ
พี่นายขึ้นไปเลยนะ
ไม่ได้มันตรง obsidian ไม่ใช่นี่ แม่มดมันตาย แม่มดมันตายโหงตัวไหนวะ
แล้วถอยหลังแล้วเราก็ตกตาย
ยิ่งไม่อยากเจอผีแม่มดไปลามหลอกหลอนด้วย
เปลืองเปลืองชุดเกราะนะโด
ไม่เป็นไรเหล็กเยอะเอาไปคราฟใหม่ได้
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ตรงนี้เราจำได้ว่าเราอยู่ตรงนี้
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวเรามาตรงนี้
อ๋อข้างบนนั่น
แล้วก็
เห็นชื่อโดไหมนาย
ก็ว่า เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ข้างบนหัวเรา มาเราเราจะตอนแรกเลยเราจะคราฟที่เตาอบก่อนแล้วก็ มาเหมือนที่แคมป์มาที่แคมป์ แต่พอเผาอาหารก็อย่าแย่งอาหารพี่นะอันนี้พี่จะตายแล้วพี่ไม่เหลืออาหารแล้วเนี่ย สเต็กอยู่สองอันเนี่ย ทำที่เผาสองอันเลยก็แล้วกัน